สวัสดีครับ ผมทศครับ วันนี้ review ฉบับย่อครับ เป็นการทดลองเซตค่า ของ Switcher Blackmagic Design Group ครับ เป็นรุ่น ATEM Television Studio นะครับ ตัว Full HD ของการเซตค่า Blackmagic รุ่นนี้เป็น 1080i ซึ่ง เซตค่า 1080i กล้อง Sony ตัวนี้ สามารถใช้งานได้ดี กับ กล้อง Nikon D610 ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ แต่เจอปัญหาที่ Blackmagic Pocket Camera ตัวนี้ครับ ไม่สามารถส่งสัญญาณ Output เป็น 1080i ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทดลอง downgrade ลงมาให้เป็น 720p ที่ 60 เฮิรตซ์ครับ โดยผ่าน Video Converter ตัวนี้ แล้วก็มาเซตค่าโปรแกรมของ Blackmagic เป็น 720p ที่ 59.94 ซึ่งใกล้เคียงกับ 720p ที่ 60 เฮิรตซ์ครับ ดังนั้น กลับไปที่ Switcher ดังนั้น ตอนนี้ ระบบทำงานได้กับ Blackmagic Pocket Camera ที่ค่า 720p 60 เฮิรตซ์ครับ ผมก็เลยปรับกล้อง Nikon D610 ลงมาเป็น 720p 60 เฮิรตซ์เช่นกัน ผลการทดลองในครั้งนี้สรุปได้ว่า ATEM Television Studio ตั้งค่าเป็น Full HD ที่ 1080i ซึ่ง กล้องที่สามารถใช้ได้ 1080i คือ Nikon D610 กับ Sony ตัวจิ๋วตัวนี้ครับ ส่วน Blackmagic ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้ สวัสดีครับ